สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสครับ ว่าคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับสิ่งดีๆในเรื่องงานที่จะเข้ามา การได้รับข่าวดีในเรื่องงานมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะครับไพ่หนึ่งเหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หรือว่าข่าวดีในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ เรียกได้ว่าบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการงานของตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่ดี อุปสรรคปัญหาที่เคยเผชิญจะแก้ไขได้จัดการได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสก็ว่าได้ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ตกงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งาน เพียงแต่ว่าคุณต้องกล้าที่จะออกไปหางาน กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง กล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำกล้า ที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาและจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปก็ได้แต่ว่าคุณต้องกล้าที่จะก้าวแรกเท่านั้นเองคุณต้องกล้าที่จะก้าวออกไปนะครับไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการที่คุณนั้นอาจจะยังมีความกังวลใจหรือว่ายึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่จนทำให้ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นขอให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับกล้าที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วจะพบกับความสำเร็จที่รอคอยพบกับความสำเร็จที่ตามหาอยู่นั่นเองนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสจะเด่นมากในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะครับเรียกได้ว่าไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงการเงินที่คล่องตัวการเงินที่ดีการเงินไม่มีติดขัดใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องเงินเรียกได้ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดคนในครอบครัวมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้การเงินจะคล่องตัวดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับรวมถึงมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆให้กับตัวเองเรียกได้ว่าจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสใครที่เป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีภาระปัญหาทางการเงินอยู่ต้องบอกว่าใจเย็นๆนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แม้ปัญหาบางอย่างจะยังคงอยู่แม้ปัญหาบางอย่างจะยังมีอยู่แต่ก็เริ่มจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสที่จะคลี่คลายสถานการณ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆนะครับใครที่เป็นหนี้เป็นสินก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปนะครับเอาใจช่วยทุกท่านนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กลับจะไม่โดดเด่นนักนะครับ จะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงาน การเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง การเงินที่มาจากการมองเห็นช่องทางโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงิน ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องเงินที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคุณด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนัก แต่ใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหม เสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ดวงยังถือว่าดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภเท่านั้นเองนะครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนั้นยังถือว่าเป็นดวงที่ดีอยู่นั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสครับยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัส ไพ่ห้าเหรียญจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่อับโชค ความรักความสัมพันธ์ที่อับเฉา การไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนักนะครับ คนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่านอกจากความรักความสัมพันธ์จะไม่พัฒนาไปในทางที่ดีแล้ว เวลามีปัญหาเวลาทะเลาะกัน คนรักมักจะไม่รับฟังคุณมักจะไม่รับฟังเหตุผลต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ระวังปัญหาเหล่านั้นจะลุกลามบานปลายใหญ่โตได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี มีปัญหาต้องค่อยๆปรับความเข้าใจกัน เคลียร์ใจกันนะครับ คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ารักใครชอบใครยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้สมใจยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นั่นเองยังคงจะต้องรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เหมาะสมต่อไปก่อนนะครับส่วนใครที่รอใครบางคนเดินเข้ามาในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังคงจะต้องรอคอยต่อไปก่อนนั่นเองครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสผ่านพ้นไป ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพฤหัสทุกคนนะครับแล้วก็ขออวยพรให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเจอเรื่องร้อนใจใดเจอเรื่องทุกข์ใจใดก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านได้สามารถที่จะนะครับเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตได้นะครับขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ